สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกับผมบ่าวสยามอีกเช่นเคยครับพี่น้อง กับบรรยากาศฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็มีฝนพี่น้อง ฝนมาแล้วพี่น้องนี่ พี่น้องยินบ่ครับผม บึมบัมบึมบัมข้างหลังพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้เป็นเมนูแซ่บๆนะพี่น้องนะ ผมบ่เคยได้กินจักเทื่อเลย เพิ่งกินครั้งแรกพี่น้องมื้อนี้ แกงเห็ด เออ แม่นไม่แกงเห็ดเลย แกงขี้เหล็กใส่หนังพี่น้อง ใส่ภาพยนตร์เนี่ยพี่น้อง มา เหมือนฮ้อนก็ผมมื้อนี้ โอ้ ฝนไหลดากพี่น้อง เออ ฝนไหลดงไหลดาก โอ้ พึบพับพึบพับอยู่พี่น้อง โอ้ หนักเอาการอยู่ ถ้ามาแบบนี้บ่เหลือ สงสัยต้องท่วม แกงมันใหม่ฮ้อนเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้แกงเองอะ มีคนแกงให้พี่น้อง เออ แซ่บ ฝนมาแล้วพี่น้อง สุดๆ เลยนะ แกงขี้เหล็ก นึกถึงตอนอยู่บ้านนะพี่น้อง เป็นเด็กน้อย เก็บข้างทาง แม่พ่อกับแม่แกงให้กินพี่น้อง โอ้โห ม่วนพี่น้อง เออ แซ่บพร้อม แกงฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ มีแฮงพี่น้อง เออ โอ้ แฮงนะพี่น้องนะ ผมไม่ธรรมดาพี่น้อง แฮง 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 แดกกระตาดดู ธรรมดานะ ฝนพี่น้อง หลีกเลี่ยงบ่ได้นะ มีความกรุบกรุบ หอมนะพี่น้องนะ หอมนะ แซ่บคือเก่า อันนี้ต้องเรียกแสดงว่าเพิ่นต้มมาโดน มีความขมนะ สำหรับคนที่กินขมก็สิพอดีเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวติดมือ แกงต้องใส่บักแข้งขมพร้อมพี่น้อง แซ่บ สงสัยมาท่วม <laughs> ท่วมแน่นอน ข้าวติดมือมีขนาด โอ้ โอ้ กินน้ำแฮงกะขมพี่น้อง ขมติดปากเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง เอาละพี่น้อง วันนี้ได้แกงขี้เหล็กแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศฝนสิมาแล้วพี่น้องเด้อ และอากาศข้างหลังผมนะพี่น้องเนาะ มาค่ำแน่พี่น้อง มื้อนี้ยากการยากงานครับผม เอา ไปฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามแฟนเพจอ้ายสยามพาแดก หรือว่าแอปดำต่อต่อบ่าวสยามนะพี่น้อง ฝากคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ